วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะคะ เกมอะไรอะเราอ่านไม่ค่อยออกอะ โอเคไปเล่นกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็เพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะคะ เห็นมา เห็นเขาฮิตๆกันนะคะ ก็เลยโหลดมาเล่นสักหน่อย เล่นไปสักพักแล้วค่ะกับเพื่อนก็สนุกดี แต่ว่าโมโหนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นกับเพื่อนก็กดอันที่สองนะคะ ก็คืออันนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นสร้างห้อง อันนี้จะเป็นห้องที่มีคนสร้างไว้แล้ว อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เล่นคนเดียวนะคะ จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ จะไปเข้าห้องนี้กันเลย ห้องแรกเลยนะคะ ห้องเข้าไม่ได้ อะไรอะ อ๋อ ห้องเต็มนะคะ ที่มันเข้าได้ก็คือห้องไม่เต็มนะคะ นี่คือตัวของเราเอง อะไรอ่ะ อ่านว่าแก้มใช่ไหม เปลี่ยนเป็นสีม่วงได้นะคะ สีดำมาแล้ว มาแล้ว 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 เราได้เป็นคนดีแน่นอน เพราะเราไม่เคยเป็นคนชั่วเลย นั่นไง เราไม่เคยเป็น ฆาตกรเลยทุกคน คนเชื่อไหม เราเล่นกับเพื่อนมาไม่เคยเป็นฆาตกรเลย <coughs> แสบคอนะคะ อาจจะพูดแบบแหบๆนิดนึง ไป สายไฟ ปึ๊บ ฟึบ ฟึบ เรียบร้อยหนึ่ง อะไรอะ อ่ะ แค่นี้เหรอ ไป ไปซ่อมกัน ไปซ่อมกัน ไปซ่อมเร็ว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  อะ เอ้า โดนฆ่าเฉยเลยทุกคน <laughs> เสียใจ มาซ่อมซ่อมซ่อม ผีเป็นผีก็ซ่อมได้ใช่ไหม เอ้า <laughs> กดซ้ายขวาก็ได้นะคะ อันไหนก็ได้เนาะ แต่ว่าทางซ้ายบางครั้งมันก็จะเข้าบางครั้งจะออก โอเค อุ้ยพอดีเลย <coughs> อุ้ย ได้เป็นฆาตกร อุ้ย ได้เป็นฆาตกรเฉยเลยอะ นี่ทุกคน ไม่เคยเล่นเป็นฆาตกรมาก่อนเลยนะเนี่ย อืม เย้ ลงถังได้ด้วย ครับ ดับไฟ ทำไมอ่ะซ่อมไม่ได้เหรอ โอเคทำได้ละ
โคกมันใหญ่เนอะ ก็สองร้อยห้าสิบมั้ง ฮะ ฮะ นี่แหละเหล็กกองนี่แหละน่าจะอยู่ ตอนแรกคุยกับเขาตอนนี้มันมันยาวไปไม่สวย เออ ถ้าคุยว่าตามแบบตรงเนี้ยแต่มันยาวไปมันเป็นร่องตรงกลางเลย ก็เลยเปลี่ยนแผนเลยเอาแค่นี้อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อพักเลย เพราะว่าเขาเขาดามในไปแล้วนี่ เขาเด็กเขาก็แย่ไว้ไงก่อนก่อนเชื่อมเนี่ย ดู ใช่มีเหล็กข้างในอยู่แล้วเขาก็แย่เข้าไป แย่ชนนี่เลยแล้วก็แย่ชนโน้นแล้วก็เชื่อม ใช่จริงๆน่าจะอยู่แล้วเขาก็แย่แย่ ใช่เนี่ยอยู่
No.
ใช่เพราะว่ามันอยู่แล้วอยู่มันนานมันแบบกลัวมันไม่สวยก็ไม่ใหญ่ มันเละ ว่าจะมาเอาแป๊บเนี่ยมีคนเอาแป๊บเนาะ ใหญ่ไปไม่สวยเลยเลย พอแต้มไปพอแต้มเดียวไม่ได้ ผมแต้มไปแล้วเนี่ยผมดัน นี่ โอ้ย พอเชื่อมไม่ได้เว้ย ไม่ออกไม่สวยไม่ได้ นี่มันก็ไม่เท่าไหร่นี่จริงๆอันนี้มันสวยแล้วเนี่ยมันแข็งแล้วเนี่ย แข็งเขาก็บอกว่าแข็งแล้วนะ ใช่ เอาเอาหมดเล็กๆบางๆหน่อย ใช่ถ้าเอาเหล็กเสียบเนี่ยก็ติดเสียบเข้ามาเนี่ยเหลือเฟือเลยเนี่ย ใช่ยาวเลย จริงอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มไม่ต้อง เรียกเก้งเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัดมามันจะใส่เนี่ย
เดี๋ยวเย็นๆไปรับนกฮูก
บอกดีว่าอย่ามาเย็นมาก เดี๋ยวมันมืดค่ำฝนจะตกอีก ดูของไม่ถนัด
แม่ไปบอกเอง
มา
เล่นเกมอยู่นะ
เล่นเหมือนกัน <laughs>
<laughs>
มันที่มีเปลือกครอบใช่ไหม
อืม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 
ไม่มีเปลือกครอบมัน ปิดเข้าไปใช่ไหม
ทุกคน เราโดนบินแล้ว
เดี๋ยวไม่สวยเลย
เนียนไม่ได้เลยอ่ะ โห
ใช่
ออกดีกว่า
ถ้าตรงนี้มันไม่สวยแล้วเนี่ยเพดานมันกลายเป็น
<laughs> หกนาทีแล้ว
เออผมว่าดูแล้วก็บอกว่า
ลืมตัวเลยว่าอัดวิดีโอไว้อยู่
ท้ายตัวนี้ธรรมดา
<laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไม่ได้
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย